พลังงานจักรวาลและอ้อมกอดโชคชะตา จะนำพาสิ่งดีๆใดมาให้กับคุณ บางคนอาจจะเจ็บปวดผิดหวังเสียใจมาแล้วตลอดทั้งปี อยากจะเจอเรื่องดีๆบ้าง บางคนที่เจ็บปวดผิดหวังเสียใจ อยากจะรู้ว่าความรักใหม่จะเข้ามาไหม หรือจะมีเรื่องดีใดๆที่เข้ามาปลอบใจคุณบ้าง คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอม ใครที่ผ่านมาพบคลิปนี้ถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์ต่อกัน นึกถึงตัวคุณเอง แล้วเราไปฟังคำทำนายนี้พร้อมกัน Queen of Cups ชาวราศีธาตุน้ำ กรกฎ พิจิก มีน ไพ่ใบนี้คือความอบอุ่นอ่อนโยน ความเข้าใจ The Empress คล้ายๆกับไพ่ Queen of Cups เพียงแต่ว่า The Empress คือความสมบูรณ์ที่มากกว่า King of Pentacles ความมั่นมั่งคั่ง ความร่ำรวย ชาวราศีธาตุดิน พฤษภ กันย์มังกร The World การเติมเต็มในเรื่องของความสุข The World คือความพร้อม Six of Pentacles หกเหรียญ หกเหรียญคือไพ่ของการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน การมีน้ำใจ การให้อภัย การให้โอกาส ความยุติธรรม Four of Pentacles สี่เหรียญ การใส่ใจดูแล The Star คำอธิษฐานอ้อนวอนร้องขอ ความฝัน ความหวัง The Sun สิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิต พระอาทิตย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ King of Wands ชาวราศีธาตุไฟ เมษ สิงห์ ธนู Ace of Wands แปดไม้เท้า แปดไม้เท้าคือการ growing grow up การพัฒนาความสัมพันธ์ การก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ไพ่ปิดท้ายสำรับเป็นไพ่สิบถ้วย ว้าว สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณ เป็นไพ่ที่ต้องร้องว้าวเลยนะ มีแต่ไพ่ที่มีความสุขทั้งนั้นเลย ที่จะเกิดขึ้น คงเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆจากพลังงานจักรวาลสถิตนะคะ Queen of Cups สำหรับใครที่รอคอยการมีลูกนะ อยากจะมีน้อง คุณรอที่จะตั้งครรภ์ คุณจะได้รับ ไพ่ใบนี้หมายถึงภรรยา คุณแม่ และการตั้งครรภ์นะคะ คุณอาจจะถ้าใครต้องการที่จะมีลูกนะคะ คุณมีสิทธิ์ที่จะสมหวังมากๆเลยนะ มีสิทธิ์ที่จะสมหวังมากๆเลยนะคะ แล้วก็ The Empress The Empress หมายถึงไพ่ของความเป็นแม่เช่นเดียวกัน หรือเป็นไพ่ของการเป็นผู้ให้ ไพ่ของการที่คุณจะได้รับการเกื้อหนุนดูแลจากใครสักคนหนึ่ง เจ้านายที่เป็นผู้หญิง ผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิง หรือเพื่อนที่เป็นผู้หญิง และเขาจะคอยช่วยเหลือคุณ มอบสิ่งดีๆให้กับคุณ คิงถือเหรียญ นี่คือความมั่งคั่งร่ำรวย บางคนอาจจะเจอกับสายเปย์นะคะ อาจจะเจอกับสายสายหนุ่มสายเปย์ผู้ที่มาเติมเต็มหลายๆอย่างให้กับคุณ เติมเต็มความสุขให้กับคุณ และคนคนนี้ คือคนที่จะเติมเต็มส่วนที่ขาดหายให้กับคุณจริงๆ เขาพร้อมที่จะให้และพร้อมที่จะเปย์ให้คุณ ก็ขอแสดงความยินดีด้วย กับชาวราศีธาตุน้ำนะคะ ชาวราศีธาตุน้ำกับชาวราศีธาตุดินนะคะ เรื่องของความรักนะคะที่ค่อนข้างที่จะสมหวังการพบเจอกับผู้อุปถัมภ์ค้ำชู คิงถือเหรียญหมายถึงสายเปย์หรือผู้อุปถัมภ์ค้ำชูนั่นเอง คุณอาจจะเป็น แม่ม่ายหรือแม่เลี้ยงเดี่ยว หรือเป็นคนที่มีลูกอยู่แล้วก็ได้นะ คุณกำลังจะเจอกับครอบครัวใหม่ ครอบครัวใหม่ของคุณ คนที่จะเข้ามา เติมเต็มในส่วนที่ขาดไปของคุณ สี่เหรียญ บ่งบอกถึงการที่คุณจะมีคนมาใส่ใจดูแล แล้วก็ความสัมพันธ์ที่ได้รับการเอาใจใส่ นะ คำอธิษฐานอ้อนวอนของคุณนั้นกำลังได้รับ การรับตอบรับมา The Star คือคำอธิษฐานอ้อนวอนร้องขอการมีชื่อเสียงสำหรับใครที่ทำงานสายเกี่ยวกับออนไลน์ต่างๆ คุณจะได้รับ มีความนิยมขึ้น มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักมากขึ้น หรือว่า ขายออนไลน์ก็จะปังง่ายขึ้น แปดไม้เท้าหมายถึงงานออนไลน์ได้ด้วยเหมือนกัน นอกจากการพัฒนาความสัมพันธ์แล้ว แปดไม้เท้าคือไพ่ที่บ่งบอกถึงอะไรที่ทำในเรื่องของโลกออนไลน์ เพราะว่าแปดไม้เท้านั้นเป็นไม้เท้าที่อยู่บนฟ้าทั้งหมด ไพ่สามสองใบนี้หมายถึงความก้าวหน้าในเรื่องของ อาชีพการงานโดยเฉพาะเรื่องออนไลน์นะคะ ใครที่ฟังคลิปนี้แล้วคุณทำงานในด้านออนไลน์ แล้วก็คุณมีโอกาสที่จะปังมากๆเลย The Star รวมกับไพ่ The Sun บ่งบอกถึงสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ The Star และ The Sun ดวงดาวกับพระอาทิตย์ พระอาทิตย์คือสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้น แสงตะวันที่สาดส่องสาดส่องเข้ามาในดวงชะตาของคุณอีกครั้งหนึ่ง สำหรับใครที่ประสบปัญหา หลายๆอย่างที่ผ่านมา ถึงเวลาที่พระอาทิตย์จะขึ้นในชีวิตของคุณแล้ว คิงถือไม้เท้า คนรักของคุณ สำหรับคนที่มีคนรักหรือได้ทำงานร่วมกัน มีคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในเรื่องของการทำงาน คุณจะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเช่นเดียวกัน คิงถือไม้เท้าเป็นการเลื่อนขั้นตำแหน่งเลื่อนขั้นขึ้นตำแหน่งมาในระดับที่เป็นระดับหัวหน้าหรือเป็นเฮด ซึ่งก็จะได้รับ การได้รับความมอบหมายได้รับการไว้วางใจจากหัวหน้าของคุณ ขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆสำหรับคนที่ผ่านมาพบคลิปนี้ สิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนั้นคือความสุข ไม่ว่าคุณจะเสียอะไรไปก็ตาม ในปีที่ผ่านมา หรือเวลาที่ผ่านมาตั้งในปีนี้ทั้งปี อ้อมกอดโชคชะตา และพลังงานจักรวาล จะนำพาสิ่งดีๆเหล่านี้มาให้กับคุณ คุณต้องเตรียมตัวให้พร้อม เพื่อที่จะรับ พลังงานจักรวาลจะเลือกให้กับผู้ที่สมควรได้รับ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคู่รัก เชื่อมั่นในพลังงานความรัก อ้อมกอดโชคชะตาจะโอบกอดคุณ
บางทีเราเจอความเสียใจ โชคชะตายังคอยช่วย อ้อมกอดนั้นให้กำลังใจ พาให้เราก้าวเดินไป ในวันดีหรือวันร้ายโชคชะตายังอยู่ใกล้ที่มองเห็นในเส้นสายคือเรื่องราวแห่งความเป็นจริง